สปอยละคร เรื่องในวันที่ฝนพร่างพราย EP ที่ 11 และ 12 หลังจากที่ไม้อาสาเข้ามาดูแลปลายฝน จนปลายฝนรู้สึกดี และยอมเปิดใจให้กับไม้ ปลายฝนก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจ สบายใจและปลอดภัยเมื่อมีไม้คอยอยู่ใกล้ๆ และในที่สุด ปลายฝนก็ตัดสินใจเล่าเรื่องในอดีตอันแสนเจ็บปวดของเธอให้ไม้ฟัง แท้ที่จริงแล้ว ปลายฝนก็คือคนคนเดียวกับฟ้านภา ในวัยเด็กเธอถูกแม่ขายให้กับรุก เพื่อให้อยู่ในความดูแลของรุก รุกคือผู้ใหญ่ที่ดูอบอุ่นใจดีมีเมตตา เธอจึงหลงรักรุก และมอบทั้งกายและใจให้ทั้งชีวิต จนวันที่เธอรู้ว่ารุกมีคนอื่น ไม่ได้รักเธออย่างที่เธอรัก เธอจึงผิดหวังเสียใจ และก่อเหตุร้ายโดยไร้สติ จากนั้นเธอจึงพยายามฆ่าตัวตาย แต่ไหมมาช่วยไว้ได้ทัน ฟ้านภาในวันนั้นจึงขอทำงานที่มูลนิธิ เปลี่ยนชื่อเป็นปลายฝน เพื่อหวังว่าจะลืมเรื่องในอดีตและเริ่มต้นชีวิตใหม่ ปมในอดีตเป็นบาดแผลในใจ ทำให้ปลายฝนสร้างกำแพงและไม่ยอมเปิดใจมีความรักให้กับใครอีก เธอหวั่นใจว่าไม้อาจจะรับไม่ได้และตีตัวออกห่างเธอไป แต่ตรงกันข้ามเมื่อไม้รู้เรื่อง เขากลับยิ่งเป็นห่วง และพยายามจะคลายปมนี้ออกจากใจเธอ เพื่อให้เธอมีความสุข ปลายฝนอบอุ่นหัวใจอีกครั้ง เมื่อไม้ไม่รังเกียจและทิ้งเธอไป เธอมีความสุขมาก และแล้วทั้งสองก็ตกเป็นของกันและกัน ในคืนอันแสนโรแมนติก รุกหงุดหงิดใจ เมื่อมีตำรวจเข้ามายุ่มย่ามในพื้นที่ของเขาถี่ขึ้น ซึ่งคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คือปลายฝน รุกสืบรู้ว่าปลายฝนกำลังคบหากับทนายมาวินหรือไม้ ซึ่งไม้ก็เข้ามาช่วยปลายฝนในคดีของเว็บพนันที่ถูกทลายไป เขาต้องการสาวไปให้ถึงตัวการใหญ่ตัวจริง ซึ่งไม้ก็รู้จนได้ว่าเป็นธุรกิจสีเทาของรุก ไม้จึงพยายามหาทางให้เข้าถึงตัวรุกให้ได้ และแล้วไม้ก็ถูกรุกโทรมาข่มขู่ แต่เขาไม่กลัว กลับบอกว่า หาตัวแกไม่ใช่เรื่องยาก และจะจับตัวแกก็ไม่ใช่เรื่องยากเช่นกัน รุกฟังแล้วก็แค้น เขาต้องการจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด ก่อนที่ทุกอย่างจะสาย และมีคนสาวมาถึงตัวเขา รุกจึงส่งคนไปทำร้ายไม้และจับตัวไป จากนั้นจึงเรียกปลายฝนมาหาที่บ้าน บอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วย เมื่อปลายฝนมาถึง รุกจึงบอกว่าไม้อยู่กับเขาแล้ว ถ้าปลายฝนยังไม่หยุด เขาจะทำลายทุกคนรอบตัวเธออย่างที่เขาเคยพูดไว้ ปลายฝนเมื่อรู้ว่ารุกทำร้ายไม้ และเอาไม้มาเป็นตัวประกันเพื่อต่อรองกับเธอ ก็ตกใจ เธอพยายามจะยื้อโทรศัพท์จากมือของรุก รุกเมื่อเห็นท่าทีหวาดกลัวของปลายฝนก็พอใจ เขารู้อยู่แล้วว่าวิธีนี้ได้ผล และต่อไปเขาก็จะเอาปลายฝนเป็นตัวประกัน เพื่อต่อรองกับไม้เช่นกัน รุกพาปลายฝนไปที่สะพาน ซึ่งเป็นที่ที่ปลายฝนเคยคิดจะฆ่าตัวตายเมื่อในอดีต รุกขู่เธอว่า ฉันก็ต้องสร้างความเจ็บปวดให้มันรู้บ้างสิ ถ้าชีวิตมันขาดเธอเนี่ย มันจะอยู่ได้ยังไง จากนั้นเขาก็พยายามจะทำร้ายปลายฝน แต่ไม่สำเร็จ ปลายฝนรอดไปได้ ต่อมามีร่างคนลอยมากับน้ำ เบลซึ่งกำลังจะไปทำข่าวมาเห็นเข้าก็กรีดร้องด้วยความตกใจ เพื่อนของเธอที่ตามมาก็ตกใจเช่นกัน เขาอุทานว่า เฮ้ยศพ ซึ่งศพที่ลอยมานั้นเป็นชายร่างใหญ่ที่ยังไม่สามารถระบุตัวตนได้ แต่คาดว่าน่าจะโดนฆ่าปิดปาก เพื่อไม่ให้สาวไปถึงตัวการใหญ่ของธุรกิจสีเทา ในที่สุดไม้ก็หนีออกมาได้ แต่เขากลับหาปลายฝนไม่เจอ ทั้งที่บ้านของเขา ที่มูลนิธิ และที่อื่นๆ ไม่สามารถติดต่อได้เลย ไม้เป็นห่วงปลายฝนมาก เขาไม่รู้จะไปตามตัวเธอได้ที่ไหน จึงได้แต่เศร้าเสียใจและร้องไห้ การตามหาปลายฝนจึงเริ่มต้นขึ้น ไม้คิดว่าต้องเป็นฝีมือของรุกแน่ๆ เขาจึงไปขอให้สารวัตรนัดช่วย สารวัตรนัดตรึงกำลังเร่งตามหาในทุกพื้นที่ รวมถึงที่อยู่ของรุกด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามได้ในวันที่ฝนพร่างพรายใน EP ต่อไปนะคะ ละครในวันที่ฝนพร่างพราย ออกอากาศในทุกวันจันทร์และอังคาร เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 และสามารถดูย้อนหลังได้ทางแอป 3 plus อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ